ใหม่เต๋อสวีทอีกแล้ว ควงแขนเช็คอินลพบุรี ถ่ายรูปสวยจนนึกว่าอยู่ญี่ปุ่น มีเวลาว่างตรงกันเมื่อไหร่ก็มักจะนัดเจอให้หายคิดถึงอยู่เสมอ สำหรับคู่รักลุงลิงระหว่างเต๋อฉันทวิชช์ ธนเสวี กับใหม่ดาวิกาโฮเน่ อีกทั้งยังมักจะมีภาพหวานๆ มาเสิร์ฟให้แฟนๆได้ไลค์กันอีกด้วย ล่าสุดใหม่เต๋อก็ได้ควงแขนกันสวีทอีกครั้ง โดยครั้งนี้ทั้งคู่ได้เลือกไปเช็คอินที่โคกสลุง อำเภอพัฒนานิคม จังหวัดลพบุรี และแชะภาพมาฝากแฟนๆอีกเช่นเคย ซึ่งถึงแม้จะไม่มีภาพคู่ แต่กลิ่นอายของความรัก ความหวานที่ทั้งคู่มี ก็ฟุ้งกระจายเต็มไปหมด ทั้งนี้นอกจากความน่ารักของใหม่เต๋อที่มีให้เห็นแล้ว หลายคนยังอดชื่นชมไม่ได้ ที่ภาพถ่ายของทั้งคู่ออกมาอารมณ์เหมือนอยู่ประเทศญี่ปุ่นเลยทีเดียว โดยทางด้านเต๋อฉันทวิชช์ถึงกับเขียนแคปชั่นไว้ว่า มีคนใจดีพามาเที่ยว แอท ดาวิกา แฮชแท็ก ญี่ปุ่นทิป ขอขอบคุณภาพเต๋อฉันทวิชช์ ดาวิกา จิรกิจ แหล่งข้อมูลข่าวสนุก ดอทคอม ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ